ตอนที่หนึ่งขณะนี้ผู้หลบซ่อนอยู่ทั้งหมด 243 คน ผู้ล่าทั้งหมด 12 คน ผู้หลบซ่อนจะได้รับเวลาหลบซ่อนเป็นเวลา 10 นาที โปรดหาที่หลบภัยโดยเร็วที่สุด เฮ้ย ข้าเจอที่นี่ก่อนนะเว้ย เอ็งไปที่อื่นเลย ไม่ ไม่ อย่าเข้ามาใกล้ ผู้ล่าปรากฏตัว นับถอยหลัง 5 วินาที นี่เป็นสงครามที่โหดร้ายและเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสงครามที่เต็มไปด้วยโอกาส นี่คือเกมที่เล่นง่ายที่สุด เกมซ่อนหา เด็กน้อยของฉันพวกนายไปซ่อนอยู่ที่ไหนกันหมด เชื่อฟังฉันแล้วออกมาซะดีๆเฮ้อไม่ได้อยู่ที่นี่งั้นเหรอ เฮ้อรอดแล้ว อ้าวอยู่ตรงนี้นี่เอง ผู้เล่นบาบาสุดยอดไปเลยถูกกำจัด ผู้เล่นบาบาสุดยอดไปเลยถูกคัดออกปล่อยฉันปล่อยฉันไปเถอะ ผู้เล่นเรือไม้ลำเล็กถูกกำจัด ผู้เล่นเรือไม้ลำเล็กถูกคัดออกไม่นะ ผู้หลบซ่อนที่เหลืออยู่207 คน ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ <laughs> ถ้าเกิดตายในเกมซ่อนหา ตัวตนจริงๆก็จะหายไปตลอดกาล เอ๋ที่นี่คือ เมื่อกี้ฉันอยู่ตรงที่เกิดเหตุไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ผู้ท้าชิงซูมู ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ซ่อนหา เหือพื้นที่ซ่อนหางั้นเหรอ นี่คือห้องโถงเริ่มต้นของคุณโดยเฉพาะทุกครั้งที่คุณทำภารกิจสำเร็จหรือเข้าสู่พื้นที่คุณจะมาอยู่ที่นี้หา ในที่นี้เด็กทุกคนที่มีอายุถึง 18 ปีทุกคนจะต้องเข้าสู่พื้นที่ซ่อนหาเพื่อเอาชีวิตรอด ที่นี้มีทุกสิ่งที่คุณต้องการเพียงแค่จินตนาการถึงมันเท่านั้น อำนาจเงินเทคโนโลยีแม้กระทั่งชีวิตอันเป็นนิรันดร์ตราบใดที่คุณสามารถเอาชนะได้สิ่งเหล่านั้นล้วนอยู่ห่างเพียงแค่เอื้อมมือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าถูกกำจัด
เมื่อเข้าไปในพื้นที่ซ่อนหาทุกคนจะได้รับสิทธิ์ที่จะไม่ตายเพียงครั้งเดียว หลังจากที่ตายครั้งที่สองแล้วก็ยังสามารถเลือกได้ที่จะออกจากพื้นที่ซ่อนหาเพื่อทำการปกป้องตัวเองได้
ฮึฮึฉันเป็นถึงนักสืบเลยนะ เกมแบบนี้สำหรับฉันมันหมูมากเลย แต่ว่า ตอนนี้ร่างกายของฉันมันผอมลงนิดหน่อย ไม่มีแม้แต่ซิกแพค
การท้าทายครั้งแรกของคุณจะดำเนินการในอีก 10 นาทีโปรดเลือกรูปลักษณะของคุณ หากคุณพอใจกับรูปลักษณ์ปัจจุบันของคุณแล้ว คุณสามารถเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยน
คนที่ใช้ชีวิตในโลกนี้ย่อมต้องเคยเผชิญหน้ากับปัญหา เพื่อเป็นการป้องกันการมีตัวตนสำรองไว้เพื่อซ่อนตัวตนหลักมันจะดีกว่า สูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย เบิกเบินขึ้นอีกนิด ตาโตขึ้นอีกหน่อย คิ้วหนาขึ้นอีกหน่อย เบี้ยวนิดหน่อย จมูกโด่งขึ้นนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ
ยืนยันเรียบร้อยตัวละครกำลังเปลี่ยนแปลง เหลือเวลาอีก 5 นาทีก่อนที่เกมจะเริ่ม โปรดตั้ง codename ของคุณ ยินดีด้วยลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว เปิดหน้าโปรไฟล์ codename M ระดับ F ร่างกาย 7 จิตใจ 20 พลัง 6 ความคล่องตัว 6 คะแนนที่สามารถจัดสรรได้ไม่มี skill ไม่มี เครื่องมือพิเศษไม่มี กฎของการแข่งขันจะประกาศหลังจากการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วเท่านั้น โปรดอดทนรอสักครู่
ไม่สามารถรู้กฎล่วงหน้าได้เลยสินะ ต้องวิเคราะห์สถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างเดียวเลยเหรอ ในการทำงานต้องมีความยืดหยุ่น ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา
เกมกำลังจะเริ่มแล้ว โปรดเตรียมตัวให้พร้อม
อย่างไงซะฉันก็เป็นนักสืบนะ ถึงอุปกรณ์ไม่พร้อมอาศัยฝีมือเอาก็ได้
นับถอยหลัง 3 2 1
ตอนที่สองคุณซูโม่ในที่สุดคุณก็มาแล้ว สภาพของผู้เสียชีวิตครั้งนี้เหมือนกับครั้งก่อน สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือคนเดียวกัน หือ คนเดียวกันงั้นเหรอ มันคือใคร เผลอหลับไปซะได้ ที่นี่คนเยอะมาก
ไม่ ฉันไม่อยากเล่นเกมอะไรแบบนี้อีกแล้ว
แต่ยังไงพวกเราก็โชคดีที่ผ่านด่านได้อย่างราบรื่น ตอนนั้นเกือบไปแล้วเกือบไม่รอดชีวิตกลับมาแล้วไง
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่ซ่อนหา
เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว ไม่นะ เริ่มขึ้นอีกแล้วเหรอ ที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่นะ
จากนี้ไปผู้เล่นใหม่ทุกคนจะได้เข้าสู่เกมถัดไป การแข่งขันผู้เล่นเก่า vs ผู้เล่นใหม่ หามาไม่นะ
เฮ้อเริ่มต้นขึ้นอีกแล้วสินะ
ในเกมนี้ทุกท่านคือเหยื่อ ทุกท่านจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งของใดๆก็ได้ เพื่อซ่อนตัวเป็นเวลา2 ชั่วโมง ในสนามการแข่งขัน เกมจะแบ่งออกเป็นครึ่งแรกและครึ่งหลัง1 ชั่วโมงหลังจากนี้พวกคุณจะสามารถทำการแลกเปลี่ยนไอเทมของตัวละครอวตารได้ เมื่อถูกผู้ไล่ล่าโจมตีจะถือว่าถูกกำจัด ผู้เล่นในทีมเดียวกันไม่สามารถโจมตีกันได้ หากมีการโจมตีกันเกิดขึ้นจะถือว่าแพ้ การแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันพิเศษผู้ที่ชนะจะได้รับรางวัลพิเศษมากมาย
ฮะรางวัลพิเศษงั้นเหรอ ว้าว มีรางวัลพิเศษละ
ตอนนี้พวกคุณจะมีเวลา 10 นาที เพื่อหมุนวงล้อและรับวัสดุเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง เมื่อเลือกไอเทมแล้ว ผู้เล่นจะเข้าสู่แผนที่เพื่อเริ่มการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
เฮ้อไม่ได้ต้องดึงไอเทมออกมาจากคลังหรอกเหรอ แล้วไหนวะวงล้อของฉัน นี่เหรอ
นั่นมัน สีทอง นี้ สวัสดีหือ ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม
อ๋อ ไม่เป็นไร ฉันจัดการทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว
อ๋อ ดีแล้ว อย่าลืมล่ะ ถ้าเข้าสู่เกมแล้วระวังตัวให้มากๆนะ
เฮ้คุณเป็นผู้เล่นเก่าเหรอ
ใช่แล้ว ในฐานะคนที่เคยผ่านมาก่อน จะบอกอะไรให้นะ นี่ไม่ใช่เกมซ่อนหาธรรมดา ถ้ายังยึดติดกับขนบธรรมเนียมแบบเดิมๆ นั่นมันอาจจะทำให้นายตกรอบ สิ้นสุดเวลากำลังเข้าสู่เกมในเร็วๆนี้ โปรดเตรียมตัวให้พร้อม มาเริ่มกันเลย ขอให้นายโชคดีนะ
เดี๋ยวก่อน
เกมกำลังถ่ายทอดสดอยู่
เอ๋ นั้น ถ้าเป็นปกติเธอคงจะไม่กล้าทักทายคนอื่นก่อน วันนี้ทำไมถึงไม่เหมือนทุกวัน
ความลับ แผนที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ชนบทเมืองผสมผสานกัน หากผู้เล่นหลบซ่อนในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ที่ผู้เล่นควรอยู่จะถูกกำจัด ระบบจะให้เวลา 10 นาทีในการหลบซ่อน โปรดหาที่หลบซ่อนโดยเร็วที่สุด
ฮ่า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 ขอแสดงความเสียใจต่อผู้ไล่ล่า ใช่แล้วตรงที่เราหลบซ่อนนั้นสมเหตุสมผลมาก ใน2 ชั่วโมงพวกเขาจะหาเจอกี่คนกันนะ แค่นั้นแหละ ถ้าเราอดทนและพยายามต่อไป ยังไงซะเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ฮ่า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  เฮ้ย เดี๋ยวมาเบียดกันเด้ พวกนายมาใกล้ฉันขนาดนี้ มีแค่คนตาบอดเท่านั้นแหละที่มองไม่เห็น เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างกำลังปีนขึ้นมา เฮ้อ นั่นมันอะไร ตอนที่3มีป้ายโฆษณาอยู่บนเสาไฟฟ้าสร้างเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลจริงๆ สมเหตุสมผลกับผีนะเซ่พี่ครับ พี่คิดว่านี่เป็นเสาไฟฟ้าที่อนุญาตให้ติดป้ายโฆษณาได้หรือยังไง
พี่เหรอ ฉันยังเด็กอยู่นะ
เด็กผู้หญิงหรอกเหรอ เออสร้างเธอ เธอขยับอีกหน่อยสิ ตรงที่เธออยู่ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย โอเค โอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบใช่แล้วขึ้นมาอีก ตรงนั้นแหละ อยู่เฉยๆละอย่าขยับ
แก้ไขตำแหน่งของคุณหรือยัง เมื่อคุณได้แก้ไขแล้ว คุณจะได้รับมุมมองของพระเจ้า นั่นจะทำให้สามารถมองดูทุกส่วนของแผนที่ได้
มุมมองของพระเจ้างั้นเหรอ เปิดเลย
ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ได้รับมุมมองพระเจ้า
ไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นซากในเกมจริงๆ
ซ่อนตัวอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเปิดใช้งานจะเพิ่มพลังโจมตี 30% เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 50% ความเร็วในการเคลื่อนที่จะคงที่เป็นเวลา 15 วินาที สกิลอื่นๆที่ซ่อนอยู่ รอผู้เล่นค้นพบด้วยตัวเอง
มีพลังโจมตีแล้วงานนี้คงไม่ยากแล้ว งั้นตอนนี้เราควรจะรักษาท่าทางแบบนี้ต่อไปสินะ
ทำไมเราไม่ไปซ่อนตัวที่อื่นล่ะ
ฮ่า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 เพราะว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดยังไงล่ะ ฮะ นี่
ผ่านไปแล้ว 10 นาที หมดเวลาซ่อนตัว ผู้ไล่ล่าปรากฏตัว
เริ่มกันเลย เอ๋ เร็วจัง
ผู้ไล่ล่าออกมาแล้ว ผู้เล่นหมาป่าโลภได้ใช้งานบัตรอัปเกรดการแข่งขันที่ซ่อนอยู่ 10 ใบ บัตรสุ่มโบนัส 10 ใบ อยู่ระหว่างปรับความยากของการแข่งขัน อัปเกรดการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นเก่า vs ผู้เล่นใหม่ รางวัลเพิ่มขึ้น 10 เท่า ขีดจำกัดความสามารถของผู้เล่นเก่าถูกเพิ่มขึ้น ผู้เล่นหมาป่าโลภเรียกใช้ภารกิจที่ซ่อนอยู่ การถ่ายทอดสดทั่วโลกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
เธอยังอยากย้ายไปตำแหน่งอื่นอีกไหม
ไม่เอาไม่เอา ไหนๆก็บังเอิญได้รู้จักกันแล้ว มีพันธมิตรก็ยังดีกว่าไม่มีพันธมิตร เพราะนายเลยเกมนี้ฉันเลยสับสนไปหมด เอาละ ในฐานะที่เป็นการถ่ายทอดสดครั้งแรกของพื้นที่ซ่อนหา ผู้ที่แสดงได้ดีที่สุด ตลอดทั้งรายการจะได้รับรางวัลลึกลับ
รางวัลลึกลับงั้นเหรอ ฟังดูน่าสนใจนี่ เฮ้ย เราเป็นมือใหม่นะ เกมแรกก็เจอกับมือโปรเลยเหรอ แถมยังได้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกอีก นี่ล้อเล่นกันอยู่หรือไง
ใจเย็นๆ อย่าตื่นตระหนกไป เกมนี้จะต้องเป็นเกมที่ยุติธรรมแน่นอน ใช่แล้ว พวกผู้ไล่ล่านั้นมีขีดจำกัดอยู่มาก เป็นไปได้ว่าสถานการณ์อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิด
ใช่แล้วเป็นไปได้ว่าคนที่จะได้รับรางวัลลึกลับคือพวกเราที่กำลังซ่อนตัวอยู่ ถึงเราจะไม่ได้อะไร แต่ถ้าเอาตัวรอดออกจากที่นี่ไปได้ เมื่อเรากลับไปแล้ว เราก็จะสามารถประสบผลสำเร็จได้
เหลือเวลาอีก 5 วินาที เริ่มเกม
ฮัลโหลงูเหลือมตามที่เราตกลงกัน พวกเราใส่ไอเทม พวกเราควรจะได้ออกล่าก่อนใช่ไหม
แน่นอน พวกนายมีสิทธิ์ออกล่าก่อน 10 นาที ผู้เล่นวายถูกกำจัด ปะเป็นไปได้ยังไง ผู้หลบซ่อนที่เหลืออยู่ 242 คน
อะไรเนี่ย พี่ตู้แอตายได้ยังไง ตำแหน่งที่เขาหลบซ่อนค่อนข้างสมเหตุสมผลเลย ไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติเลย เชียพวกเขารู้ได้ยังไง ใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า ช่วยตอบคำถามของฉันหน่อยสิ
หนีพี่สาย พี่ยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมว่าเราจะรอดพ้นจากการไล่ล่าน่ะ
เธอคิดว่ายังไงล่ะยายแผ่นป้ายโฆษณา หา แผ่นป้ายโฆษณางั้นเหรอ
ใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า ช่วยตอบคำถามของฉันหน่อยสิ ระวังร่องรอยที่พื้น
เธอคนนั้นสายตาเฉียบคมมาก เธอสามารถตัดสินตำแหน่งของพวกนายได้จากร่องรอยบนพื้น หาร่องรอยบนพื้นงั้นเหรอ นอกพื้นที่ถ่ายทอดสด โค้ดเนมเอ็มเขาเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆเหรอ เขานะจะมีความชำนาญในเรื่องแบบนี้นะ
สำหรับมือใหม่ความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆของเขานั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลย ช่องโหว่ของผู้ไล่ล่าถูกมองออกอย่างรวดเร็ว ว้าว โค้ดเนมเอ็มคนนี้โคตรเจ๋งเลย ในระยะเวลาสั้นๆแบบนี้สามารถเจอรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนั้นได้ ไม่ทราบว่าท่านผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหน
หน้าประตูบ้านมีร่องรอยเยอะมาก ในบ้านต้องมีคนอยู่ไม่น้อยแน่ จ๊ะเอ๋ถึงเวลาจับหนูแล้วเด็กๆ ฮิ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  ฮัลโหล
ผู้เล่นเรือไม้ลำเล็กถูกกำจัด ผู้เล่นจักรวาลคงกระพันถูกกำจัด ผู้เล่นบิวตี้คลับถูกกำจัด ผู้หลบซ่อนที่เหลืออยู่ 205 คน
พี่น้องที่รักช่วยฉันด้วยฉันคือพ่อหนุ่มเทปเก่า พวกเขากำลังจะถึงชั้นที่พวกเราอยู่แล้ว พวกเขากำลังจะมาถึงชั้นที่พวกเราอยู่แล้วฉันมีการป้องกันเพียงครั้งเดียวจะไปเอาชนะศัตรูได้อย่างไรถ้าฉันทำให้ผู้เล่นในตึกของพวกนายหันมาโจมตีฉันฉันก็คงไม่รอด บ้าเอ๋ยพวกนายนี่มัน รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมเป็นสิ่งที่ควรพยายามไขคว้ามาให้ได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามถึงจะเป็นแบบนั้นตอนนี้เท้าของฉันอยู่บนถนนและหน้าก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าฉันรู้สึกว้าเหวจริงๆ แทนที่จะทำอะไรเปล่าประโยชน์สู้หาเรื่องให้พวกที่ไล่ล่าเราลำบากขึ้นสักหน่อยดีกว่า ฉันพอจะมีวิธีช่วยอยู่นะ นายช่วยฉันได้เหรอ ใช่แล้วนอกจากจะช่วยนายแถมยังจะรับประกันความปลอดภัยของนาย 100% ตอนที่สี่ผู้เล่นคนในเบมคนนี้เขาคือคนที่เตือนเรื่องร่องรอยที่พื้นเป็นเรื่องจริงเหรอที่ว่าช่วยพวกเราได้ พี่ใหญ่ช่วยด้วยฉันยังไม่อยากตายฉันยังเด็กอยู่เลยพี่ใหญ่ฉันคือตู้เสื้อผ้าถ้ารอดไปได้ฉันจะตอบแทนอย่างหนักพี่ใหญ่ช่วยฉันด้วยพวกนั้นกำลังมาถึงห้องที่ฉันอยู่แล้วช่วยด้วยฉันกำลังจะตายแล้ว ก่อนเริ่มเกมพวกนายได้สังเกตเมนูถอดสิ่งของที่ยึดติดออกไหม ถอดสิ่งของที่ยึดติดออกงั้นเหรอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการหนี พี่ใหญ่ช่วยพูดให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยได้ไหมเราไม่เข้าใจว่าเมนูนั้นมันทำอะไรได้ เจ้าลังกระดาษนายลองกระโดดขึ้นแล้วกดเมนูนั้น2 ครั้ง พอทำแล้วมันจะลอยอยู่กลางอากาศ ได้ฉันจะลองดู กระโดดแล้วกด2 ครั้ง ถอดสิ่งของที่ยึดติด เย็ดเค ฉันรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในอากาศไม่มีความรู้สึกว่าจะตกลงไปเลย ไม่รู้พวกนายเห็นหรือเปล่า พวกผู้ล่าถืออาวุธหนักอยู่ในมือแต่กลับไม่ยิงเลยแม้แต่นัดเดียว เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีพลังพิเศษแต่ทำไมยังเดินขึ้นบันไดอยู่ล่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาน่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ตราบใดที่พวกนายเคลื่อนที่ได้เร็วพอบางทีพวกนายอาจจะเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าพวกนั้นก็ได้แต่วิธีนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเอาชีวิตเข้าแลกเท่านั้น พี่ใหญ่พวกเราควรทำอย่างไรต่อดีครับ ข้างๆพวกนายมีระเบียงอยู่ไม่ใช่เหรอ กระโดดออกไปข้างนอกอาคารแล้วลอยตัวอยู่กลางอากาศ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนดวงจันทร์ถูกบดบังอีกครั้งในคืนที่มืดมิดแบบนี้จะมีใครมองเห็นพวกนายได้ ขอบคุณสำหรับคำชี้แนะครับ ผมจะทำตามที่พี่ใหญ่บอก นี่พวกเรา พี่ใหญ่บอกว่าให้พวกเรากระโดดออกไปนอกอาคาร ท่านผู้ยิ่งใหญ่โปรดรับการคำนับของผมด้วย สันเพิ่งลองใช้มุมมองของพระเจ้ามองตัวเองจากสันหนึ่งก็ยังมองไม่ชัดเลย เรื่องจริงเหรอเนี้ย สิ่งของเหล่านั้นลอยอยู่กลางอากาศได้ยังไงกัน เป็นบั๊กหรือเปล่า จะไม่เป็นอะไรใช่ไหม เป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกม ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ผู้เล่นที่ใช้ codename ว่าเอ็มคนนั้นเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนกัน ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะใช้เวลาแค่10 นาทีก็หาการตั้งค่าที่ซ่อนอยู่เจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่สายมีดใหญ่เราไปหาพี่ใหญ่เอ็มกันไหม หา ฉันคิดว่าเขาคนนั้นน่าจะเก่งมากตราบใดที่เราไปอยู่ใกล้ๆเขาเราจะต้องชนะอย่างแน่นอน แต่ว่าร่างกายของฉันมันใหญ่เกินไป ถ้าขยับตัวพวกผู้ล่าได้สังเกตเห็นแน่นอน แต่ถ้าเป็นเธอคนเดียวเคลื่อนไหวไปอย่างเงียบๆก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ ไหนๆเราก็เป็นพันธมิตรกันแล้ว ฉันจะไม่ทิ้งพี่ไปไหนง่ายๆหรอก เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ดีแล้ว งั้นเรามาร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ฉันรู้สึกแปลกๆแฮะ หายไปไหนหมดแล้ว ตอนแรกฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากห้องนี้นี่ เจ้าพวกเด็กน้อยเลิกซ่อนตัวกันได้แล้ว ทำตัวดีๆแล้วออกมาซะ หายไปไหนกันหมด ให้ตายเถอะเจ้าหนูน้อยพวกนั้นไปซ่อนอยู่ไหนกันหมดนะ ฮ่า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 เจ้าพวกหน้าโง่นั้นไม่เงยหน้ามองข้างบนกันเลยเหรอ สากเด็ดแบบนี้น่าจะบันทึกไปลง YouTube สมาร์ท ถ้าเจ้าหมอนั้นได้กลับออกไปข้างนอกเกมก็คงจะโมโหหน้าเขียว พวกนั้นกำลังทำอะไรอยู่วันนี้มองไม่เห็นโต๊ะใหญ่ๆที่อยู่บนหัวจริงๆเหรอ ฉันขอถอนคำพูดก่อนหน้านี้ ว่าแต่โต๊ะใหญ่ๆนั้นขึ้นไปลอยอยู่แบบนั้นได้ยังไง ไหนช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม ตอนที่5ไอ้สารเลวเอ๋ยไปซ่อนอยู่ไหนกันหมด รีบออกมาให้สันค้าได้แล้ว แม่งเอ๋ยพลังของเราถูกจำกัด เลยไม่สามารถใช้อาวุธหนักได้ บาซูก้ากระบอกนี้โคตรจะไร้ประโยชน์เลย ตอนนี้ไม้กองยังมีประโยชน์สักกว่า หัวหน้าครับ เอายังไงต่อเดเราคงหาพวกโชคร้ายที่ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ไม่ได้แล้ว หัวหน้าครับ ในบรรดาผู้หญิงทั้ง6คนนั้นมีคนหนึ่งที่สามารถยิงธนูได้ ถ้าพวกเธอได้ออกล่าคะแนนของพวกเราได้ตกฮวบแน่ ตอนนี้เป็นไปได้ว่าพวกที่กำลังซ่อนตัวอยู่อาจจะได้รับคำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์ ถ้าไม่ใช่แบบนั้นเราคงจะเจอพวกนั้นบ้างแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้คงมีแต่ต้องใช้สิ่งนี้ ผู้เล่นฝ่ายไล่ล่าใช้การ์ดอุปกรณ์1ใบปลดล็อกความสามารถของฝ่ายไล่ล่า 40% เอ๋พวกนั้นใช้การ์ดอุปกรณ์เร็วกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ผู้เล่นกล่องสุ่มถูกกำจัด ผู้เล่น53ถูกกำจัด ผู้เล่นกระต่ายน้อยถูกกำจัด มีผู้เสียชีวิต 45 คน ผู้หลบซ่อนที่เหลือ 150 คน ไม่นะ แย่แล้วไง พวกนั้นใช้การปลดล็อกความสามารถกันเร็วมาก แบบนี้เริ่มไม่ค่อยดีสำหรับพวกเราแล้ว เฮ้ย ตอนนี้พวกผู้ไล่ล่ากลับมาอีกแล้ว พวกเราจะเอายังไงต่อดีล่ะเนี่ยฉันกลายเป็นรถไฟแถมยังเป็นรถไฟใหญ่เบิ่มฉันจะไปลอยอยู่กลางอากาศบ้างได้ไหม เพื่อนเอ๋ยฉันหนักกว่านายเยอะ ตอนนี้ฉันคือตึก3ชั้น ฉันควรจะทำยังไงดี พี่สายครับ ตอนนี้ผมเป็นเฮลิคอปเตอร์ แต่น้ำมันกำลังจะหมดแล้ว พวกนั้นโชคร้ายจริงๆ สมได้ของใหญ่ขนาดนั้นมาได้ยังไงกัน พี่มีดใหญ่ พี่คิดว่าคราวนี้ผู้เล่นที่ใส่ codename ว่าเอ็มเขาจะทำยังไงต่อ ของชิ้นใหญ่ขนาดนั้นถึงเป็นเทพเจ้าก็ยากที่จะช่วยได้ พี่เฮลิคอปเตอร์ ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหน ฉันคือน้ำมันเชื้อเพลิง บางทีฉันอาจจะช่วยทำให้พี่บินขึ้นได้อีกครั้ง โอเค น้องใส่น้ำมันเชื้อเพลิง ตอนนี้ฉันยังปลอดภัยอยู่ รีบมาที่ถนนเถอะ เฮลิคอปเตอร์ บินงั้นเหรอ ฉันกำลังไป รถไฟกับน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าอยากมีชีวิตรอดรีบไปหาเฮลิคอปเตอร์ซะ แล้วขอให้เขาพาบินหนี เฮ้อเนี่ยเหรอ วิธีแก้ปัญหา พี่ใหญ่ครับ ผมไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินนะ จะให้แบกรถไฟได้ยังไง เคยได้ยินคำว่าเหยียบเท้าซ้ายกับเท้าขวาแล้วหมุนตัวขึ้นไปบนฟ้าไหมหา รถไฟและรถยนต์กระโดดขึ้น2ครั้งแล้วล็อกตัวอยู่ในอากาศ ต่อมาเฮลิคอปเตอร์ก็บินลงด้านล่างของทั้งสองคนนั้น เมื่อรถไฟและรถยนต์ปลดล็อกพวกเขาก็จะตกลงมาอยู่บนตัวของนาย พวกเขาจะใช้ร่างกายของนายเป็นพื้นและกระโดดอีก2ครั้งก็จะสามารถกระโดดไปยังที่ที่สูงกว่าเดิมได้ นี้ถ้าปลดล็อกพวกเขาจะไม่เหยียบผมตายคาที่หรอกเหรอ นายลืมไปแล้วเหรอกฎที่ว่าผู้หลบซ่อนจะไม่สามารถทำลายกันได้ พวกเราคือผู้หลบซ่อนเหมือนกัน เราสร้าง damage ให้กันไม่ได้ ใช้กฎของเกมแบบนี้ก็ได้เหรอ ไม่เป็นไร ผมจะเชื่อฟังคำชี้แนะของพี่ใหญ่ ทุกคนมาหาฉันแล้วฉันจะพาพวกนายขึ้นสวรรค์ ถ้าได้ขึ้นไปบนรถไฟแค่นั้นก็น่าจะรอดแล้วตราบใดที่เฮลิคอปเตอร์อยู่สูงพวกผู้ไล่ล่าก็จะโจมตีพวกเราไม่ได้ ตอนนี้ความสามารถของผู้ล่าเพิ่งปลดล็อกไปแค่ 40% พวกเขาน่าจะไม่มีใครบินได้หรอกนะ มือใหม่ก็คือมือใหม่ จะใจร้อนก็ไม่แปลก ถ้าเป็นฉันฉันจะยอมยืนอยู่ตรงนั้นและเสี่ยงให้พวกผู้ล่าหาไม่เจอดีกว่า เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขากำลังสิ้นหวังอยู่เพราะว่าความสามารถของฝ่ายนักล่าได้ถูกปลดล็อกแล้ว การที่พวกเขาทำแบบนี้จะไม่เป็นการฆ่าตัวตายหรอกเหรอ อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้หนทางที่พี่ใหญ่เอ็มบอกมา มันอาจจะถูกก็ได้ บางทีฉันเองก็คิดว่าที่พวกเขารวมตัวกันอาจจะเพื่อตอบโต้ก็ได้ ตอบโต้เหรอ เธอไม่เห็นเหรอว่าพวกผู้ล่านั้นแข็งแกร่งขนาดไหน เดี๋ยวก่อนนะ นั่นพวกเขากำลังทำอะไร กระโดดสองครั้งทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เท้าซ้ายเหยียบเท้าขวาทะยานขึ้นฟ้า ผู้เล่นเอ็มคิดอะไรแบบนี้ได้ยังไง รถไฟคันนั้นน่าจะบรรทุกสิ่งของขึ้นไปบนฟ้าอย่างน้อย100 ชิ้น ด้วยความเร็วนั้นพวกผู้ล่าอาจจะหาพวกเขาไม่เจออย่างน้อยก็5 นาที เอายังไงล่ะผู้ล่าพวกเขาจะทำยังไงกันต่อ ในที่สุดผมก็เข้าใจว่าทำไมคุณถึงสนใจในตัวของเขา นายไม่ได้คิดเหมือนกันเหรอว่าเกมนี้มันน่าสนใจ การได้สู้กับผู้เล่นเก่าที่มีประสบการณ์ น่าสนใจจริงๆด้วย เดี๋ยวหยุดก่อน มีอะไรหรือเปล่าครับหัวหน้า เราค้นหาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้เสียเวลาเปล่าๆ จากสถานการณ์ปัจจุบันเห็นได้ชัดว่าพวกที่หลบซ่อนจะต้องมีวิธีการติดต่อสื่อสารกันแน่นอน และมันยังสามารถมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดได้อีก แล้วเราควรทำอย่างไรดีครับ จับตัวพวกมันมาแบบเป็นๆ แล้วให้มันนำทางเราไปหาพวกที่เหลือ ตอนที่6แต่หัวหน้าครับ แบบนั้นมันจะผิดกฎหรือเปล่า อะไรมีตรงไหนที่มันผิดกฎเหรอ ที่ผ่านมาพวกผู้ล่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ จะให้พวกมันเจอตัวสันไม่ได้ กฎเหรอ ไม่เห็นเขียนไว้เลยว่าห้ามทำอะไรแบบนั้น พี่สายอย่าฆ่าผมเลย ตราบใดที่พี่ไว้ชีวิตผม ผมจะยอมทุกอย่าง ให้ตายเถอะเจ้าหมอนั้นมันเป็นกบฏโดยสายเลือดจริงๆ ถูกต้องเป็นผู้ชายต้องมีจุดยืน ถ้าเป็นสันนะ ยอมตายยังดีกว่ายอมเป็นกบฏ บอกตามตรงว่าเกมนี้มันดูน่าสนใจจริงๆ ถ้าผู้ล่าได้เห็นแผนที่ของผู้หลบซ่อนไม่เท่ากับว่าเกมนี้ผู้ล่าชนะไปแล้วเหรอ ผู้เล่นที่ซ่อนตัวอยู่ในเขตทุ่งข้าวสาลี ก็ยังจัดการยากอยู่ดี เขตทุ่งข้าวสาลี เอ๋หา เฮ้ย นี่ฉันถูกปักหมุดได้ยังไง บ้าเอ๋ย มีใครบางคนกำลังเปิดมุมมองภาพรวม ฮ่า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 ฉันขอแนะนำให้พวกแกออกมาตายโดยเร็วที่สุด บางทีฉันอาจจะขอให้พวกผู้ล่าไว้ชีวิตก็ได้ บ้าเอ๋ย มีคนทรยศเพื่อนร่วมทีมเพื่อเอาชีวิตรอดและยังอายจริงๆ ระวังตัวไว้เถอะ แกจะต้องโดนลงโทษอย่างหนักแน่นอน ถ้าฉันได้เจอแกในโลกความเป็นจริง แกเตรียมตัวตายได้เลย ฮ่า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 โอเค ฉันจะรอนะ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูซิ แผนของเราล้มเหลวแล้ว ตอนนี้ฝ่ายเรามีคนทรยศ ตอนนี้เราควรทำยังไงต่อดี จะเปลี่ยนตำแหน่งหรือรอความตายอยู่ที่นี้ เฮ้อ เกมแบบนี้น่าเบื่อจริงๆ ไม่สนุกเลย เกมซ่อนหา แบบนี้นี่เอง ป้ายโฆษณา บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเธอสุ่มได้ skill อะไร ให้ฉันดูหน่อย ล่องหน3ครั้งเป็นเวลา10วินาที และเพิ่มการป้องกัน3ครั้ง มีอะไรหรือเปล่า ฉันพอจะรู้แล้วว่าต้องทำยังไงต่อ หัวหน้าครับ มองตรงนั้น ไม่มีทางนะ ลอยอยู่กลางอากาศงั้นเหรอ เป็น skill ลับของพวกหลบซ่อนเหรอ ถือไว้ เอาบาซูก้ามา บอกทิศทางที่พวกมันอยู่ไหมชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นกติกาอะไร ฉันจะจัดการให้หมด มีผู้หลบซ่อนมากกว่า100คนขึ้นไปลอยอยู่กลางอากาศ โดยใช้ระบบของเกม